สวัสดีนะครับแฟนช่องนะครับ วันนี้เราพามาเที่ยวที่น้ำตกห้วยจันทร์นะครับ อยู่ที่ อำเภอขุนหาญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอ้พี่น้องประชาชนก็ เยอะนะครับ เยอะมากนะครับ เยอะจริง ๆ นะครับ เยอะจริง ๆ เป็นช่วงวันหยุดนะครับ หยุดชดเชยสงกรานต์ วันนี้ก็มาคลายเครียดกันนะครับ คลายเครียด อืม อืม โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับ อ้าว พอดีเลยนะครับ เรามาดูนะครับว่างวดนี้เขาซื้อตัวไหนกันดีเยอะๆ เอาหมอลำกันมาปัจจุบัน
ชมก่อนจ้า
สองร้อยบ่
งวดนี้งวดนี้
นะใบละร้อยจ้ะ
งวดนี้ตัวใดกันปัญหาตัวใดหลายครับ
โอ้ผลหาบ่ห้าเก้า
ห้าเก้า
เออ
เลขคุณมาแต่ใส่ครับ
ไม่รู้ค่ะ
เลขประยุทธ์นี่
เลขประยุทธ์
อ๋อเลขเลขนายกประยุทธ์
น่าจะ
ทะเบียนรถมันไปอุทัยเลย
อ๋อเลขทะเบียนรถใช่ไหมครับ คุณคุณอาซื้อตัวใดครับให้ผมเบิ่งน้ำแหน่เผื่อผมสิมีโชคนำให้เบิ่งน้ำแหน่จักหน่อย
ยังมาตัวเลยไม่ได้คอยถือ
เออผมผมจะได้ผมจะได้นำถือผมจะนำนำฮอด นำฮอดบ้าน
โอ้ยบ่ใช่หรอกครับขึ้นเงินก็บ่ได้หรอก
ไม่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 
เพราะกันเปียกฝนบ่
รักษาให้ดีค่ะเงินล้าน
สองหก
นี่จ้ะ
คุณน้าท่านซื้อสองหกนะครับ เจ็ดสองหกงามอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะโชคดีถูกรางวัลนะคะ
ครับ
พี่ เลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้า เลือกเลยจ้า
คุณพี่ชอบตัวใดเก้าสามก็งามอยู่เลยเนาะครับเก้าสาม
งวดที่แล้วรางวัลเข้าในแผงนี่เยอะมากค่ะ เนี่ยตั้งแต่ต้นซอยไปถึงท้ายซอยค่ะร้านร้านอาหารตรงข้ามร้านสุดท้ายอ่ะถูกเยอะที่สุด
อ๋อ
เงินเยอะที่สุด
แกถูกแกถูกตัวไหน
ถูกอ่าสามตัวหน้าแล้วก็ถูกเก้าแปด
อ๋อสามตัวหน้ารถก็เก้าแปด
เขาถูกชุดห้าใบค่ะ
อ๋อชุดห้าใบ
เขาถูกเก้าแปดยี่สิบสองใบ
แล้วแม่ค้างวดนี้ชอบตัวไหนครับ
แม่ค้าล่ะคะแม่ค้าซื้อเก้าสามค่ะ
เก้าสาม
เก้าสามสามเก้าค่ะ
อ๋อแต่คนหาเก้าห้าเยอะ
ค่ะ
เก้าห้าห้าเก้าเยอะ
จ้ะ
เอ๊ะแถวแถวนี้ก็มาจุดนี้เขาไปขอเลขที่ไหนครับ
ตรงนี้ไงคะ
ไหน
นี่ไงคะ
อ๋อตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไปขอบ้างเดี๋ยวผมจะมาลุ้น
จุดธูปเลยค่ะขอเลยค่ะ
ส่วนมากเขามาเขามาจุดธูปนะครับ
ค่ะส่วนมากคนคนส่วนมากที่มาไม่รู้รู้ส่วนน้อย
อ๋อรู้ส่วนน้อยเนาะครับ
ไปขอเลยค่ะ
ส่วนมากเขาขอธูปธูปใช้ธูปเสียงไทายหรือว่าธูปอะไร
ไม่จุดธูปแล้วขอค่ะ
มันมีเสียง
ก็ให้เองค่ะ
อ๋อท่านก็ให้เอง
จ้ะ
อ๋อนี่ครับ ก็วันนี้นะครับมาเที่ยวมาเที่ยวด้วยนะครับ ก็มาถือว่าเก็บภาพบรรยากาศนะครับกับฝากแฟนช่องด้วยนะครับ ขอกันนะครับ ไปขอนะครับ เห็นเขาบอกว่าแม่ค้าบอกว่างวดที่แล้วคนถูกเยอะนะครับ ผมก็ไม่เคยมาหรอกนะครับ ผมก็เห็นบอกว่านักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ แต่ว่าส่วนมากคนที่เดินทางมาไม่ค่อยรู้นะครับ ว่ามาขอโชคจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไหนๆเราก็มานะครับ มาแล้วก็เอาตัวเลขกลับไปฝากแฟนช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปขอท่านกัน นี่นะครับเป็นสถานที่นะครับ บางคนก็มาขอโชคนะครับ แต่ที่ผมทำถามแม่ค้าดูนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ สาธุเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานมาเที่ยวนะครับ ก็ จะได้ทักจะได้ท้วงนะครับ ก็มาวันนี้ก็หวังว่านะครับ จะได้โชคกลับไปให้กับแฟนช่องนะครับ วันนี้มาสงสัยต้องลุ้นโชคแล้วมั้งแต่ยังไม่ได้ไปขอเจ้าที่เลย
แปดสองศูนย์ ไม่ใช่ศูนย์สองศูนย์
งวดนี้เป็นไงครับตัวไหนมาแรงครับ พอจะบอกได้ไหมพี่
เก้าห้าห้าเก้าแล้วมันหมดละ
เก้าห้าห้าเก้า
ครับมันหมดละ
อ๋อเก้าห้าเก้าห้าห้าเก้า
ครับ
มาจากไหนครับเลขตัวนี้พอจะบอกได้ไหม
บ่หวยครับ
แต่ว่าเก้าห้ามาแรงมากเลย
ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับขอให้พี่ขายดีๆด้วยครับ
ครับ
แต่พี่ชอบตัวไหนงวดนี้พี่คิดว่าตัวไหนจะมา
ไม่รู้เลย
อืม
ได้ใบเดียว
ของคุณ
เดี๋ยวเรื่อง
แปดสี่น่ามากเลยแปดสี่ป่ะครับ
แปดสี่
ได้มาจากทางไหนครับแปดสี่เจ็ดแปดสี่
เอาเลขรถทะเบียนรถเจ้าของ
อ๋อเลขทะเบียนรถเลขทะเบียนรถเจ้าของ งามอยู่เลยครับงามอยู่ขอให้มันหมานเนาะครับ เจ็ดแปดสี่
ตามมาตลอดบ่ตามก็ย้านมันออก
อ่ะ อ๋อพอตามยานมันออกแต่ก็ยานมันลอยออกเนาะแปดสี่อ๋อ
ร้อยออก
คุณน้าเพิ่นตามนะครับ คุณน้าก็ตามบอกว่าแปดสี่นะครับ ตามมาตลอด นี่นะครับก็เป็น หลวงพ่อห้วยจันทร์นะครับ หลวงพ่อห้วยน้ำ หลวงพ่อน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ เห็นคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ส่วนมากคนก็จะ มาขอโชคจากที่นี่นะครับ มาขอโชค ส่วนมากไม่ค่อยมีคนรู้นะครับ ว่ามาขอพรจากท่านนะครับ แล้วก็มีคนนำน้ำนำอะไรมาถวายนะครับ สาธุก็มาขอพรให้กับแฟนช่องแล้วกันนะครับสำหรับตัวเลขที่ขายดีนะครับ ผมย้ำนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตัวเลขที่ขายดีก็ห้าเก้านะครับห้าเก้าหรือใครชอบตัวไหน เอาตัวนั้นดีกว่านะ นี่ครับ สิบกับห้าศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ น้ำตกห้วยจันทร์ นะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ผมย้ำนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจนะครับ ถ้าซื้อตัวไหนมันก็ออกนะ ถ้าคนจะโชคดีนะครับ ซื้อหนึ่งศูนย์ซื้อห้าศูนย์มันก็ออกนะครับ สถานีขอให้หลวงพ่อห้วยจันทร์นะครับ จงปกปักรักษาดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าทุกท่านนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ